สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับด่าน challenge ของ Event Rerun Get Set Go k i w a t o s Halo Festival นั่นเองนะ อ่า ก็ยังคงมี ห้า ด่านเหมือนเดิมนะครับ มี สอง ด่านเดินแบบครั้งก่อนเลย ส่วนรอบนี้จะใช้ทีมแบบไหน จะเล่นผ่านแบบไหน ไปรับชมกัน เริ่มต้นที่ด่าน challenge ที่ หนึ่ง แนะนำที่เลเวล ห้าสิบ นะครับ เป็นด่านกลางแจ้ง ศัตรูก็จะเป็นเกราะแดงทั้งหมดนะครับ ก็คือแก๊งพัฒนาออนเซ็นนั่นเอง ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน เก้าสิบ วินาที สำหรับด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่วิ่งเคลียร์ลูกน้องไปเรื่อยๆ ส่วนเมกุจะออกมาจากด้านหลังทีมของเรา ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ เราทำได้แค่หนีนะครับ ก็แค่เคลียร์ให้ไวกว่าที่เมกุวิ่งมาแค่นั้นเอง
場所を移動します。
支援射撃
ディフェンスモード転換。これで終わり？道に迷わないように気をつけてね。
開始。それなりに大変なことになるかも。
トリニティの攻撃術は優秀ですから。みんな、こっちよ。
支援射撃。これで終わり？
覚悟しなさい。
ウェルダンでお願いします。支援射撃開始。
みんな、ほら、こっちよ。見たでしょ？依頼は確実に遂行するんだから。
先生の敵はトリニティの攻撃術は優秀ですから。勝利の秘訣はただ一つ。変色をしないことですよ。
許さない。
ด่าน challenge ที่ สอง แนะนำที่เลเวล หกสิบ นะครับ เป็นด่านในเมือง ศัตรูก็จะมีเกาะเหลืองแล้วก็เกาะฟ้านะครับ ตามที่เห็นเลยนะ อ่า ก็เป็นด่านเดิน มันก็เลยมีหลายตัวหน่อยนะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน สามร้อยยี่สิบ วินาที และเคลียร์ภายใน สาม turn นะครับ สำหรับด่านนี้เราสามารถทำ สาม ดาวพร้อมกับจับเวลาไปในตัวเลยนะครับ ก็คือเล่นรอบเดียวนะ อ่า ก็โดยที่เราเซตทีมสีเหลืองด้านบน ทีมสีฟ้าด้านล่างนะครับ เริ่มมาก็เดินตามทางปกตินะครับ สีฟ้าก็เดินขึ้นไป ใน turn ที่สองเนี่ยเราเล่นสีเหลืองเพื่อเป็นไม้ต่อให้สีฟ้าเดินไปทางฝั่งซ้าย และเดี๋ยวทีมสีเหลืองเนี่ยก็จะถูกวาร์ปมาลงจุดสตาร์ทด้านล่าง เนื่องด้วยที่ว่าพื้นมันพังนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ตามทางปกติ ก็ทำการเดินสีฟ้าเปิดพื้นทางด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ให้สีเหลืองเดินเข้าหา ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับด่านที่สอง ด่าน challenge ที่สาม แนะนำที่เลเวล แปดสิบสาม แล้วนะครับ เป็นด่านกลางแจ้ง ศัตรูก็จะเป็นเกราะเหลืองทั้งหมด ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน หนึ่งร้อย วินาที สำหรับด่านนี้เนี่ยตัวลูกน้องจะออกมาก่อน แล้วก็ออกมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็ให้เคลียร์เป็น wave ๆไปนะ
許さない
ส่วนมิกะก็เก็บเอาไว้ยิงบอสตอนสุดท้ายแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก
よし、攻撃だ。おかわりならたくさんありますよ。
どんどん
もう怒ったんだから。
場所を移動します。
どいたどいた。
ここから先は進ませないよ。
あいつおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。うむ、どうだ？書記長の力、思い知ったか。
ด่าน challenge ที่สี่นะครับ แนะนำที่เลเวล แปดสิบสาม เช่นกัน เป็นด่านกลางแจ้ง ศัตรูก็จะมีครบทุกสีเลยนะ มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้านะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นด่านเดินมันก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะ อ่า ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน สองร้อยสี่สิบ วินาที แล้วก็เคลียร์ภายใน ห้า turn นั่นเอง สำหรับด่านนี้เราต้องเล่น สอง รอบนะครับ รอบหนึ่งทำเวลา อีกรอบหนึ่งทำสามดาว โดยที่รอบ สาม ดาวเนี่ยก็ให้เซตตามที่เห็นเลยทีมสีเหลืองอยู่ด้านบนแล้วก็ทางด้านขวานะครับ ทีมสีฟ้าอยู่ทางด้านล่างซ้ายตามนี้ turn แรกเนี่ยเราให้สีเหลืองเดินไปทาง warp ของแต่ละทีมก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกด warp นะ ส่วนสีฟ้าก็เดินตามทางไปปกตินะครับ ต่อไป turn ที่สองเราจะขอเล่นทีมสีฟ้าก่อน เพราะว่าเพื่อเป็นการการันตีว่าตัวม็อบสีฟ้าด้านข้างตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ามาสู้กับสีฟ้าก่อนนั่นเอง แล้วก็ให้ทีมสีเหลืองเนี่ย warp พร้อมกับเดินไปที่พื้นรอยร้าวนะครับ ส่วนอีกทีมก็ทำการ warp เช่นกัน แล้วก็เดินมาเปิดพื้นด้านข้างนั่นเองนะ ใน turn ที่สามเล่นสีฟ้าก่อนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราจะให้เป็นไม้ต่อกับทีมสีเหลืองด้านบนนะ ก็ทำการสลับตำแหน่งแล้วก็เดินไปทางขวาต่อเลย ส่วนทีมสีเหลืองอีกทีมหนึ่งเดินเหยียบบน warp เหมือนเดิมยังไม่ต้อง warp เช่นกันนะครับ ทีมสีฟ้าก็จะโดน warp ไปที่จุดสตาร์ทด้านบนนะอ่าและทีนี้เนี่ยทีมสีเหลืองก็ทำการเดินลงมาด้านล่างปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนทีมสีฟ้าที่โดน warp ไปก็ทำการเดินเข้าสู้เลยนะเพราะว่าเราต้องเปิดพื้นด้านล่างนะครับ เปิดพื้นเรียบร้อยทีมสีเหลืองอีกทีมก็ทำการ warp แล้วก็เดินลงมาช่องด้านล่างเลย ต่อไป turn สุดท้ายทีมสีเหลืองที่อยู่ด้านซ้ายก็ทำการเดินมาเป็นไม้ต่อให้อีกทีมนั่นเองนะส่วนทีมสีฟ้าด้านบนก็ทำการ warp ไปหาตัวศัตรูสีฟ้าจุดสุดท้าย ส่วนทีมสีเหลืองอีกทีมหนึ่งก็เดินสลับแล้วก็ทำการ warp เข้าห้องบอสนั่นเองก็เป็นอันจบสามดาวนะครับ ต่อไปก็เป็นการเคลียร์จับเวลา สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะครับก็ให้เซตแค่สองทีมพอนะทีมสีฟ้าอยู่ด้านล่างทีมสีเหลืองอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เล่นเลย เริ่มมาสีฟ้าเดินขึ้นด้านบนเหมือนเดิมนะครับสีเหลืองทำเหมือนเดิมเลยเดินเหยียบที่ warp แต่ไม่ต้อง warp ก่อนนะ ต่อไปสีฟ้าเดินขึ้นหน้ามาเพื่อเปิดพื้นด้านล่างนะครับ ทีมสีเหลืองทำการ warp ปกติเลย แล้วก็เดินมาที่พื้นร้าว ทีนี้ก็เอาสีฟ้าเนี่ยเดินนำหน้า แล้วก็ให้ทีมสีเหลืองใช้เป็นไม้ต่อนะครับแล้วก็เดินไป ที่เหลือก็เล่นแต่ทีมสีเหลืองแล้วนะ เท่านี้ก็สามารถเข้าไปห้องบอสได้แบบสบายๆ สุดท้ายด่าน challenge ที่ ห้า แนะนำที่เลเวล แปดสิบสาม เช่นกัน เป็นด่านกลางแจ้งเหมือนกันด้วยนะครับศัตรูก็จะเป็นเกราะเหลืองทั้งหมดเหมือนกัน ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน เก้าสิบ วินาที สำหรับรอบนี้ก็เป็นการแข่งทำเวลากันว่าใครจัดการตุ๊กตาที่อยู่ด้านหน้าได้ไวกว่ากันนะครับ คนที่พังได้ก่อนก็จะมีสิทธิ์ยิงฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะ ซึ่งเรามีมิกะ ตุ๊กตาแมวเนี่ยมิกะยิงปิดได้ภายในชุดเดียวอยู่แล้วนะครับ
私が守るから。
ส่วนฝั่งศัตรูเนี่ยถ้าเรายิงได้แล้ว ยิงแค่บอสตัวเดียวก็เหลือนะครับ เพราะว่า
頼み、ここから先は進ませないよ。
ยิงบอสตัวเดียวตายทุกตัวก็คือจบหมดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้
大したことなかったね。
ก็จบกันไปนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง ห้า ด่านของ Event Rerun Get Set Go Kivotos Halo Festival นั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากหลังจากที่มิกะได้เข้าสู่เกมมาให้เราใช้กันนะครับ ด่าน สาม กับด่าน ห้า นี่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือยังไม่มีมิกะ มันก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างยากนะอ่าใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่มีมิกะก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะอ่าก็มี comp ที่สามารถผ่านได้โดยไม่ใช้มิกะเหมือนกันนะครับ ก็ลองกลับไปดู ส่วนด่านอื่นๆก็ ง่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ด่าน หนึ่ง ด่าน สอง แล้วก็ด่าน สี่ เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่ผ่านนะครับ ก็พยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุดนะ ไม่ต้องฝืนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครอย่างมิกะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย